ไม่มีฮอว่ะ แต่มีรถเหล็กใช่มันสลับกัน
อืมผมเอารถเหล็กให้ถ้าถ้าผมไม่มีคนลงนะถ้ามีคนลงผมจะลงกับพวกพี่
แต่ลายลายลาย ลายบินเปลี่ยนนะดูดูดูลาย
อือฮึ ไกลไกลมากพี่ไกลมาก
เอาไงดีวะแมน
ก็รอรอดูวงพี่รอดูวง
ไกลแต่ถึงนะ
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเราต้องโดดตั้งแต่ตรงนี้นะ
อืมใช่ถึง
โอ้ยดูดิ
เนี่ยตรงตรงไฮโดร
ตอนก่อนขึ้นเครื่องเขามา spot เมืองแชมป์เลยอะดูดิ
เลย
ใจเย็นพี่ ขอให้มันผ่านไปได้ดีเถอะพี่ชาย
<laughs>
<laughs> วนบานสารเก่าไปแล้วเอาให้ได้
เนี่ยผมไม่อยากฝันร้ายอะ
เออ พี่มันไม่มีรถให้เราอ่ะ พี่ตาต้องแย่งหอป่ะพี่ตา
ใช่เราทำได้เราทำได้เราทำได้
ไปลงเมืองนู้นไปลงนู้นโอเคโอเค
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
โอเคฟาร์มแบบเดิมนะพี่ลงปั๊มเลยเดี๋ยวพี่ไล่ไป
ผมได้ช็อปผมได้ช็อปผมได้
สวยมากน้องสวยน้อง
มาเก็ต
ดูดูดิฮอฮอลำนั้นไปไหนพี่ดูก่อน
ไปเมืองข้างๆเราเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะ
ดูเองพี่เอง เดี๋ยวมันต้องจอดอ่ะเราค่อยดูตอนจอดก็ได้
ไอชอชออะไรเนี่ย เมืองเนี้ย
มันต้องจอดแต่ยังไม่เห็นมันจอด เออทีฟิวพี่
ทำอะไรวะน่ะ
ใช่ป่ะมันชื่อเมืองอะไรชอชอป่ะ
มันมันพี่ผมไม่เห็นมันจอดมันอาจจะทิ้งฮอ เราซื้อโหลดได้แล้วนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวทิ้งตังค์เดี๋ยวทิ้ง
ไปรวมไป
นึงนะ
ตังค์ให้ที่
รวมไปรวม
มันนึง
ทิ้งทิ้งตังค์ให้ที่ตะกร้าละ
โอเคโอเคกำลังวิ่งไป
ได้เซลฟี่ ได้หน้ากาก ขอฟาร์มตังค์ให้อิ่มๆก่อน
อืม
อืมกดโหลด
ซื้อเซลไว้เลยนะ
ไม่มีมีตังค์ละหมดละ
อ่า
เดี๋ยว
ศูนย์บาท
พี่ซื้อเซลได้อีกอันหนึ่ง
ซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่าเดี๋ยวเองซื้ออยู่นะเองซื้ออยู่นะ
ซื้อเซลล์ละ
ได้
ทิ้งตังค์ให้ละ
อ่ะ
อ้าวเชี่ยเราไม่ได้ซื้ออยู่ มีกระสุนอ๋อ
พี่พี่ตั้งสิบล้านหน่อยวงเงินไม่พอ
นะ
ฟาร์มอีกหน่อยก็ได้พี่ตั้งสิบล้านเนี่ยอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยมี ยู เอ วีฟรีอันนึงมี
เดี๋ยวเก็บแล้ว
ยู เอ วี ฟรีอันนึง
เออสวยสวยสวยเอาเลย
สวยเก็บไว้พี่เก็บไว้
เอาเลย
พี่ถือไว้
เราเก็บบอตตี้ตรงนี้นะ
อันนึงผมซื้อได้อีกอันหนึ่งผมซื้อได้อีกอันหนึ่ง
เออเออ
เออรอบนี้ไม่เห็นคนลงตรงสุสานนะหรือว่าเมืองใกล้ๆอ่ะ
ไม่ อ่าใช่ผมผมไล่มันมันมันใกล้สุด
มาพี่มาพี่แดน
ตึกพี่ ไป
โหอยากจะบอกกระสุนน้อยมาก
อืม
ไม่ไปแล้ว
ก่อนน้อยเหมือนกันอ่ะผมแค่สี่แผ่น
ไม่เป็นไรยิงได้ยิงได้ยิงได้พี่เล่นได้
เล่นได้อยู่ได้
ไอ้เหี้ยบ้านของฝนตกว่ะ
เก็บบัตตี้เก็บบัตตี้
พี่เก็บเองพี่เก็บ
ปั๊มปั๊มนี้เราฟาร์มได้ปะ ฟาร์มได้นะปั๊มอะ
ฟาร์มอีกหน่อยได้ปะ ฟาร์มอีกหน่อยปะเฮ้ย
ปั๊มพี่ฟาร์มแล้วพี่ฟาร์มแล้วพี่ฟาร์มแล้วพี่พี่ฟาร์มไปแล้ว
ไปผมว่าไปเว้ย
พี่ฟาร์มไปแล้วปั๊มอ่ะ
ผมว่าไปเว้ยพี่ผมว่าเราไปดูดูชื่อดิผมว่าเราไปผมว่าเราไปเว้ยพี่สเกลไปไปไปพี่เราต้องไป
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โดนเก็บใกล้ๆเนี้ยไป
ปิดปิดให้จบภายในชุดเดียวผมเปิดยูให้ เอาให้ก่อนเทคให้
เขาไม่มีโหลดนะเขาไม่มีโหลด
ผมเปิดยูให้ อือฮึหนึ่งสองสามเปิดให้ละ เขาเพิ่งโดดจากไฮตัวหนึ่งผมเห็น
ตึกไหน
ผมผมดรอปผมดรอปผมดรอป
สามสามคน drop เลย drop เลย
จิ้มบ้านหน่อยเอาตึกไหน
ผมจะยิงผมจะเปิดผมจะเปิดเขาผมจะเปิดเขา
ลงลงไฮก่อนลงไฮก่อนเออเออลงลงสูงก่อน
พี่เอาตึกนี้นะ
เขายิงเคาน์เตอร์ดัก
โอเคโอเค เขาอยู่ในบ้าน พี่เอาฮอจอดก่อน
อยู่ในบ้านเหรอ
พี่แดนผมดักบันไดนะ
โอเคโอเค
อยู่ใต้บ้านผมใช่ปะ
ล่าสุดคือใช่ ไม่ต้องมาช่วยแมนคนนึง
ผมรอเคาน์เตอร์หมด ผมรอเคาน์เตอร์หมดผมรอเคาน์เตอร์หมดไม่ไม่พี่
ระเบิดระเบิดระเบิด
ดาวดาวสองตายตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือเหลือตัวเดียว
โอเค
ลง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 เลยลงเลย
โอเคตกลง พี่พี่ต้าใจเย็นนะ ตัวนี้ไหนวะพี่เช็คได้พี่
อยู่บันได
สวยครับ
ได้ได้สวย
สวย
ครับขอบคุณมากครับ
พี เอ พี เอ ผมทิ้งให้ผมทิ้งให้อยู่นี่อยู่นี่ พี เอ พีเอ
แต่อะไรพี่แดน
มามามาเอา ยู เอ วี ไปเอา ยู เอ วี พี่ถือ พี เอ เก็บ
เอามามามา
ไอแมนแมนถือยูพี
ยูเอวีเก็บยู เอ วี
โอเค ตึกเหมือนเดิมตึกเหมือนเดิมอ่าไปต่อดิอ่า
ไปต่อเปล่า พี่แดนมีเกาะเยอะเปล่าผมมีเกาะเยอะมาก
อ่าพี่มีบาร์เดียวไม่เอามีมีอันเดียวเลย
นี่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 เอาไปเอาไปนี่นี่ผมทิ้งให้แล้วสอง
นี่นี่
มา
สองสล็อตสอง
นี่ผมขอแล้วกัน
thank you thank you
ตรงนี้นะไปนี้ต่อนะ
Let's go มีคนทำเราทำแบ็คไอ้เราทำตองโฮปะล่ะ
ตองโฮไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
แต่จริงก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ตองโฮอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นมีมีมีผลใจเย็นน้องใจเย็น
<laughs> จริงอันเนี้ยอาจเป็น เอ ดี เอ็กซ์ อันเนี้ย เอาเอาที่ว่างปะล่ะพี่ต้าเอาที่ว่างปะล่ะ
เออใช่ใช่เดี๋ยวเราไปเอาเราเก็บปาร์ตี้ก่อน
โอเค
เก็บเลย
เก็บให้ผมเก็บให้
พี่ลองให้ เอามา
ตี้อะไรอะ
เอาพี่เอาปะ พี เค ซี
เอาเอาเอาแต่ว่าเดี๋ยวก่อน
คือตี้ที่ลงสุสานตี้เนี้ยใช่ปะ
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นดีอยู่ติ้งเล่นดีเล่นดีเล่นดีพี่เล่น
แต่เราจะเอาเหรอเมืองนี้มันมีตึกใหญ่ตึกหนึ่งพี่เล่น
ไม่ไม่เดี๋ยว เก็บเก็บตองโฮก่อนทำตองโฮก่อน
โอเคโอเค
ใช่ลองโฮกันก็ได้ให้เอาก่อน
กดกดยูก่อนเข้าได้ปะ make sure
ผมกดให้ผมกดให้ได้ โอเค we good we good
ลงเลยลงเลยลงเลย
good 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 good
เป็น hold position พี่ เซลอีกอันหนึ่ง
พี่ self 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 มี mortar อันหนึ่ง
ผมเก็บนี้ให้พี่เอาเอาพี่พี่เอาพี่เอาพีไปพี่
เฮ้ยเอาเอาพี่เอาพีเอมาเอาพีเอมา
<laughs> โทษ
โอเคโอเคอ่าพี่มีพี่มี self อันหนึ่ง self drop self drop
ไปพี่
back site อยู่ไหนวะ
เก็บต่อกัน
ลองตัวนี้กันนึง let's go
โอเคสวย back site อยู่ airport สวยเลย
ไปพี่
มียูมียูใช่ไหมเรามียูไหม มียูไหม
อืมมีไม่มีไม่มี
โอ้ย
มี
อุ้ยอุ้ย
โดนยิงโดนยิง
ตี้ฮอตี้ฮอแล้วยิง
อุ้ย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 ระวังโดนนั่นน่ะชิบหายแล้ว
โดนยิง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 
มันไล่มันไล่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ต้องปั๊มก่อนให้เต็มแล้วพี่ต้องยิงปืน
ยิงลงลง ลงตึกลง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 
ตึกนี้ใช่ไหมตึกนี้ใช่ไหมตึกนี้ใช่ไหม
ลงลงแล้วลงแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลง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 มา
ใช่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  นี่เขาเขาอยู่ดาดฟ้าตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยมีคน
มีคนไอ้เหี้ย
เราต้องเอา
มีคน
มีคน
เราต้องเอาต้องเอา
ฆ่าฆ่าฆ่ามันพี่ฆ่ามัน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยสวยฆ่ามัน
มาแล้วมาแล้ว
มาดิ
เขาดิ่งเขาดิ่ง
มีคนโดดลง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 
เตเตเต
ดาวดาวฮอกฮอกตายฮอกตาย
สวย พี่แดนระวังพี่อุ้ยหลังเหรอพี่แดน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังสองตัวสองตัวสองตัว
เจ็บมากพี่ต้าสุดท้ายสุดท้ายสวย
สวยเดี๋ยวกลับไป
สวยพี่แดนสวยนะพี่ นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยมันมีอีกตี้หนึ่งโดดตามมา
อืม
ไม่รู้จะรอดปะนะ
อะไรอ่ะพี่ผมไม่อยู่พี่
ไอ้แมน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 พีเอดูดีๆตรงเนี้ยดูดีๆ
โอเคได้ครับผมแล้ว
เขาโกดนะทีเคแซด
ไปทำแบ็คไซด์แล้ว
ดูดิหน้ากากทองเก็บแล้ว
ผมทนายจากทาง
ชนะชนะพี่นะ
S S สะพาน พี่ลงเก็บของได้พี่แดนผมมีเซลให้กัน
ลงได้ลงได้พี่แทนดิ่งเลยดิ่งนะ
มาแล้วมาแล้ว
ดิ่งดิ่งลงมาเลยนะหัวทิ่มเลยนะ
อ่าโอเคโอเค คือยังไงต้องลงไปน็อกหรือยังไง
ตัดล่ม อ่ะไม่ไม่ไม่ตัดล่มตัดล่มระยะต่ำ
ไม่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 
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ตัดตัดล่มยะระยะต่ำอ่ะเออผมผมจะสื่อพี่แค่นี้
นึกว่าแต่ว่าเออลงไปชุบเดี๋ยวไปตายเดี๋ยวค่อยชุบ
ไม่ใช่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 นี่นี่พีเอเก็บ
แทนพี่แทน โอเคพี่ เซล
ซื้อซื้อเซลลเลยพี่ผมโยนตะกร้าไว้ให้พี่แล้ว
เซลพีเอพี่
หนึ่งหาปืนตัวเองก่อน
อ้าว อืม
พี่เอกอยู่ไหน
พี่นี่พี่พี่นี่
กดนำตองโห
โอเค
พี่ไม่มีนะ
เราแค่เล่น safe เจ็ดแต้มแล้วอ่ะ
มันนึงไม่ไม่ไม่มีหน้ากากว่ะ
เซล
หาหน้ากากก่อน
ผมไม่มีหน้ากากเหมือนกันพี่ผมว่าเอาอาจจะได้ทั้งวง
ซื้อดิซื้อดิทำไมไม่ซื้ออ่ะหน้ากากทองนี่ไง
เออว่ะ
เนี่ยตังเองมีหมื่นเก้าเองเก็บไว้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ร้อยร้อยซื้อละซื้อละผมซื้อยูต่อดีกว่า
นี่นี่ซื้อดิหน้ากากทองอ่ะซื้อเลย
มีกล่องมีกล่องกระสุนนะมีกล่องกระสุนพี่มีกล่องกระสุน
มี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 
ซื้อยูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทวนนะว่าเรามีอะไรกันบ้างอ่ะตอนนี้ผมมีกล่องกระสุนหนึ่ง
ผมซื้ออยู่อีกอันหนึ่ง
พี เอ หนึ่ง
ยูสองคัตเตอร์คัตเตอร์หนึ่ง
พี่ซื้อหน้ากากทองละ
เอาเงินไปพี่เอาเงินไป
พี่มีหน้ากากทอง
เอ้เราโคตรครบละอันเนี้ย
โยนหน้ากากธรรมดา
ต้องหาคนฆ่าเจอ
โอเคโอเค ครบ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  ของซื้อได้ไม่เยอะ
ผมมีกล่องกระกล่องกระสุนหนึ่ง
มีกล่องศูนย์หนึ่งกล่องก่อนหนึ่ง
เอ่อกล่องกระสุนหนึ่งเหมือนกัน
ขอลง
แล้วก็ พี เอ อันหนึ่งเซลล์รีไว
โอ้ยคนนี่นี่ม็อกม็อกม็อกมาผม
เกียร์แล้วเราคุณตก
เอาแตก one shot one shot สองสาม
ทำแล้วแล้วสวย
สวยครับเพื่อนมัน smoke ให้ป่ะหรือใครวะน่ะ
สวยสวย
ใช่เพื่อน smoke เพื่อน smoke เพื่อน smoke ใช่เหรอ
มันมันมัน มันมันมันสโมกไงก็บอกว่าเพื่อนมันไงเพื่อนมันอ่ะเออ
โอเคอ๋อโอเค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 
นี่นี่เพื่อนมันวิ่งนี่ ไม่ต้อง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 เอออะไร
what
นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนวิ่งเข้าบ้านนี่พี่
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
self ไว้ก่อนอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ
นี่ครับ
อ่าอ่า
กันฉุกเฉิน
ก็ชิวพี่
แต่ตรงนี้เราอยู่ได้ก่อน
ตอนนี้เราแปดแต้มแล้วพี่เอาอีกครับสิบแต้มมาชิว
ต้องทำต้องทำให้ได้สิบสิบแต้มอัพ
ยี่สิบห้าแต้มอัพ จะเปิดยูไปไล่ตีตูดว่า
หน้ากากทองมีกันยังมีอะไรได้บ้าง
มีมีมีครบมีครบหน้ากากทอง self ครบเลย
ยิงสลิงไอ้นี้หน่อยได้ไหมพี่แทน
เอ่อเอาหนึ่งตรงไหนวะโอเคจัดให้
นี่พี่ออกมากันแล้วพี่ จะเปิดยูไล่ตีตูดมาแล้วพี่
โอเคสลิงล้ม
อื มเดี๋ยวรอขออีกวงขอขออีกวงหนึ่ง
ผมมีอยู่สองอัน เอาขอวงได้ได้ได้
มันยิงกัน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 
พี่จะซื้ออยู่แล้วเรา
ฮาริเบ้ยังทำอยู่เลยอ่ะ
แล้วเราแล้วเรา
ชัวร์นะพี่แทนมีกันชัวร์ปะ
พี่เห็นตรงเนี้ยยิงกันอ่ะ ไม่รู้ไม่ไม่ยิงกันก็ยิงบอท
มันบอทปะวะพี่อาจจะบอทปะ
เออน่าจะบอท เนี่ยมีระบงระเบิดน่าจะบอทมั้งคนไม่น่าเล่นของเยอะ
ผมมียูอ่ะพี่ต้า
เออใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปิด advance เดี๋ยวรอรออีกวงก่อน
โอเคได้ได้
มีบอทวิ่งอยู่ข้างล่าง น่าอยู่แถวนั้นแหละ
ไอ้นี่ฮอจอด
อาริต้าเตรียมเตรียมอายุไป
ไอ้นี่ฮอจอดแปลกนะฮอจอดแปลกนะ นี่นี่เอา
คือ
พี เอ ไปเดี๋ยวพี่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 เก็บอยู่เอง
เมื่อกี้ผมควรจะอยู่กับพี่แทนไว้เพราะอะไรพี่ผมรู้ว่าผมคิดอยู่ว่าเขาว่าเขาเขาจะโดดลงหรือเปล่าเว้ยเออ
ใช่ใช่โดดลงมาข้างหลังสองตัวเออตอนแรกพี่เห็นตัวเดียวมอต้า
มอต้าใส่เรา
มอต้า
มอต้ามา
มอต้าใส่เรา
เล่นในบ้าน
เขาเขาไม่ควรจะเอาเราหรอก
ดักนะเล่นดักนะเล่นดักนะอ่าทางทิศนั้นพี่ว่าตีเขาตีตีทีเคแซดอะ
พิสิทธิ์ เขาขึ้นได้หลายทางนะผมผมจะดูหลายทาง
นี่เราปีนขึ้นไม่ได้ป่ะโดนดักป่ะ
เออ มันมันเนี่ยม้าผมก็ขึ้นได้ เนี่ยม้าผมขึ้นได้
รอรอมอต้าหมดเดี๋ยวเราขึ้นเลยพี่เนี่ยหมดละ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 
กดกดยูให้ทีหนึ่งได้ปะ
ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นรอรอใจเย็น
ไอ้พี่เล่นชั้นนี้ได้ไหมพี่เล่นชั้นนี้ได้ชั้นนี้ safe กว่า
ผมแค่อยากรู้เฉย
ระวังโดนแรดนะระวังโดนแรดนะ
โอเคโอเคงั้นขึ้นละ
นั่งยองขึ้นบันไดมาไม่มีเสียงนะ
โอ้ยแม่ถามจริงเหอะ เกมเฮียอะไรเนี่ย
เอ้า จริง เขาตีตาย
เอ้ย
ตีตีเขาตายตีเขาตายตรงนี้ นี่เขาจุบเพื่อนจุบเพื่อน
ตะกร้าโอเค
ดิ่งดิ่งลง
นี่เพื่อนลง เฮ้ยหน้าบูลลี่ชิบหาย
โดน อืมเฮียแม่ง
แล้วก็แล้วก็พีอะไรพี่ทายมีพีเอป่ะพี่
มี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 
ผมโดนไซมันช็อตยิงระวังนะ จากไหนไม่รู้
จากไหนไม่รู้จากไหนไม่รู้ ไม่ได้เปิด bullet อันนี้ไม่ได้ไม่รู้ว่ากระสุนปักตรงไหน มองไม่เห็น
พี่อย่าเพิ่งไปตั้งค่าอะไรนะเดี๋ยวเกมหลุด
<laughs> ไม่ตั้งไม่ตั้งไม่ตั้ง
สวย
โอ้ยจ่อยพอด
พี่พี่พี่จะพี่พี่จะซื้อแล้วพี่จะเปิดดัดวาแล้วนะ
เออ แล้วเราจะฆ่ามันหรือว่าเราจะเข้า อืม
อ่าสามคนกำลังทำ
ขอตังค์อีกหน่อยขอตังค์อีกหน่อยขอตังค์อีกนิดนึงขอตังค์อีกนิดนึง
ยู เอ วี เอาตัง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  เดี๋ยวไปกองหนึ่ง
ได้ละ
เอาไงพี่
เอ่อข้างหลังตรงนี้เห็นตัวเดียวน่าจะโกดคิดว่าสไนที่บอกว่ายิงมาก็คือตรงนั้นแหละพี่ว่าใช่ใช่นั่นไงสไน
รู้รู้
ใช่
ยิงมา
ใช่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 
ใช่ เอาไงพี่ตะ
ไม่รู้อะเล่นไงอะเองคิดว่าไง เราอะรอรับตี้เขาได้นะเนี่ยตี้เนี้ย
ใช่ใช่รอพับ
เออแต่แต่ต้อง spacing ดุมากนะต้องแบบกินที่ดุมากเลยนะเพราะมันจะออกซ้ายหรือออกขวาก็ได้
พี่แทนยิงยิงสลิงยิงสลิงเลยพี่
โอเคจัดไป
มีแมนแมนช่วยดู map ด้วยนะแมนมีมีตรงไหนอะ
เออ
อันนี้คือเรามีกล่องกระสุนกันใช่ปะไอ้เหี้ยกระสุนก็น่าจะหมด
เนี่ยผมดูอยู่
มีมีผม
มีพี่มี
โอเคเก็บกันเก็บกัน
เขาสามตัวอยู่ที่สตองโฮ
ยังอยู่อยู่เลยอะ
แล้วก็บ้านนี้บ้านนี้บอท อ่ามีข้างหลังอะมีตี้เดียวคือตี้นี้อ่าโค้ดสองนะ
โอเค
โค้ดสองแล้วนะ
เขาจะวิ่งมาช็อตเราเลยหรือเปล่า
ตรงนี้เหมือนตี้ชุดนูบเลยว่ะชุดดำๆอ่ะเนี่ย mark สองเนี่ยไม่ชัวร์นะ
อ่ะน่ามีโอกาส
โซโล่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไปได้
มาร์คมาร์คเหลืองโซโล่
มันเป็นตี้หน้ากากแดงไม่ใช่ชุดนูบเป็นหน้ากากแดง
มาร์คเหลืองโซโล่พี่
ไม่โซโล่มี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 ไม่โซโล่ไม่โซโล่ไม่โซโล่พี่เห็นว่ามีเพื่อนโดดลงมาเป็นตี้ใส่
เรา ไม่เรา เราเราเราโฟกัสเราโฟกัสไอ้ตี้เฮี้ยนี่ก่อนพี่
โอเคโอเคโอเค
สามตัวเนี้ยมันมันโค้ด
ผมมาดักยากมากเว้ย
ฮอฮอออกฮอออก
อันนั้นฮอบอท
ฮอบอดเหรอโอเคโอเค
นี่นี่นี่วิ่งนี่ยิงได้ปะ
พี่ผมผมต้องปีนไปอยู่วันเนี้ยพี่ต้าผมต้องเล่นดุอ่ะ
เจ็บตัวหนึ่ง
เอาไหมอะ
ผมผมตายแล้วผมตายผมตายพวกพี่ชุบได้เว้ยเชื่อผมดิ
เองเอาเอง พี่เอาพี่เอาด้วย
ไอ้เหี้ยซ้ายมันยิงผมวะ
ทางนี้เหยียบซ้ายทางนี้เหยียบซ้าย
เออ
พี่โดน mortar นะ
เขาอยู่ตะกร้าแล้วเขาอยู่ตะกร้าแล้วแมน
โดน mortar โดน mortar
มาเอาเมาส์หน่อยผมผมผมจะปิดเปิดน็อกก่อนแล้วค่อยค่อยยัดมัน มันลงน้ำปะวะพี่แทน
วิ่งวิ่งวิ่งออกริมทะเลริมทะเล
เย้ยทันปะวะ
อุ้ยโดน
ได้อยู่
เฮ้ยพี่นนท์
อุ้ยเอ้ามีคนขึ้นมาไอ้เหี้ย
อุ้ย โอ้โห
เดี๋ยวนะแมน
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ชุบพี่ชุบพี่ชุบ
ทุบได้ทุบได้ทุบได้
มีคนขึ้นมาพอดีโหโคตรเวรกรรม
ผมมีสโมคให้ โคตรเหี้ยไม่เป็นไรพี่
ใช่ใช่ผมบอกแล้วมันมันเป็นแล้ว
มันมันขึ้นจากในบ้านเลยเว้ยล่างบ้านไปแล้วนะ
โอ้โห
อันนี้คือบอกก่อนว่ามันอันนี้แล้วนะ ขึ้นตึกเราแล้วนะ
แมนแมนฉีกซ้ายเลยแมนฉีกซ้ายเลยฉีกซ้ายเลย
มันอยู่มันอยู่ข้างบนใช่ผมผมยิงผมยิงออต้าแต่มันแล้วพี่ออกเลยพี่ตา
เหี้ยเหี้ยปวดของออกได้ออกได้ออกได้
ออกได้ปะ
งั้นพี่เข้าโอเคพี่งั้นพี่ออกกันนะ
พี่พี่ไปตะตองโฮเลย
เฮ้ย
ผมไม่ทันแล้วไม่ทันลงมาแล้ว
โอเคได้ได้
เหี้ยกลับไกลโดนช้อนละ
โดนซ้อนอยู่
ไม่เป็นไรไม่
คนรออกปะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเอารถเล็กออก
ไปพี่แทนนี่มีคนรถนี่ผมมีของให้ทุกอย่าง
โอเคมาแล้ว
มีกล่องเกาะมีกล่องศูนย์ให้ reset ได้ reset ได้
ถ้าเรากลับตองโฮเราดึงของทันปะไม่ทันนี่หว่าวงบีบละ
ครับ
พี่มีทนายกระบอกหนึ่ง
วง
แต่ทนายจะโง่ๆหน่อย
วงอาจจะไม่ทัน ไปพี่แทนรีบไปพี่ ผมเดี๋ยวผมเปิดกล่องเกาะกับกล่องศูนย์ให้พี่ไม่ต้องห่วง ดึงของไม่ทัน
ชิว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 
ได้
ยู เอ วี เราเหลือปะ
ไม่ทันไม่เหลือพี่
ไม่ไม่เหลือละหมดละ
สิบเอ็ด squad เรา
เล่นไหนดีวะไอ้เหี้ย
เราต้องไปให้ลึกกว่านี้
ตอนนี้ก่อนนะ ต้องแจกจะแจกของหรือปะหรือว่าจะไปเลยพี่ตา
เองเห็นโหตึกนี้ก็น่าเล่นนะเนี่ยแต่มันจะขึ้นยังไงดีวะ
ไปซื้อปืนไหมล่ะ เอาไหม
เสี่ยงสัตว์อะ
ลง
ลงปะ
เมื่อกี้ในยูผมไม่เห็นใครอยู่แบบด้าเลย พี่แทนพี่แทนกล่องเกาะพี่แป๊บนึง นี่นี่
ไปดูตะกร้าไปแล้วแล้วค่อยเช็ค
เสี่ยงเสี่ยงนะเสี่ยงนะเสี่ยงนะ
เออผมผมผมไปผมไปไปไปด้วยกันไม่เป็นไรพี่เชื่อผมได้ทำได้ทำได้ถ้าพี่ตายผมวิ่งหนี รอถอยทัน
ตังพอซื้อปืนหรอวะอยากจะรู้
เราเอาเพจเมนต์เลยพี่ใจเย็นพี่
เออเห็นมันเลย
เออตังพอซื้อปืนกระบอกหนึ่งได้กระบอกหนึ่งพี่ไม่ต้องเลือก
เก็บเพิ่มเก็บเพิ่ม
อ่ะพี่
ช้าปอปอ
เอาซื้อแค่ snipe พอ
เรามีรถเร็วอยู่ คนคนจองเยอะมากแล้วอะ คนจองในเยอะมากเลย
ขอเก็บบอตตี้นะ บนบนอาร์วิเลจมีนะ ไอ้บนนี่นะบนชาลินพาร์ทอะ
เคลียร์ป่ะเคลียร์ลงไปซื้อนะ
ซื้อพี่ซื้อเลยผม ไม่ใช่บ้านตรงเนี้ยที่บ้านตรงผมเลย
เกรฮาว อ่ะ
เขาอยู่ตึกนั้น ที่บ้านตรงผมพี่ต้า
เออ
ชิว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 
ซื้อปืนได้พี่แทนนะพี่แทนตัง
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วซื้อขออีกกระบอก
มีได้ได้กี่กระบอกพี่
อ่ะได้ได้ได้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วพี่พี่ทำมาแค่กระบอกเดียวโดดแล้วอะ
ได้กี่กระบอก
โอเคเราเราจะบินไปเล่นตรงนี้ไหมตรงเนี้ย แล้วเล่นแรดเลยเอาไหม
ตรงไหนวะอันนึง
ต้องต้องเป็นบ้านที่ใช้ลูกซองดีๆอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยไม่เห็นจุดอ๋อโอเคโอเคโอเค
นั่นแหละ
ต้องใช้ลูกซองดีๆอ่ะ
ตรงนั้นอ่ะมันมันมันได้แค่ขึ้นบันไดเว้ยแมน
เคเคมา
บันไดเหรอ
เหมือนอูฟมันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรงเนี้ยแต่มีมีคนบินนะ
มีคนบินมามีคนบินมานี่
ไม่ทราบเห็นละ
นี่มีคนมีคนมีคนเราเหยียบ
เราเราเหยียบหัวเรายิง
เอาตีมาดิเวลา
หลังได้นะ
ได้ยิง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 ได้
เอาเดียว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 ผมต้องสองข้าง
เหยียบหลังก่อน
ดาวหนึ่งตาย
สวย
สวย
เข่ามอต้าเข่ามอต้า ช้าช้าอยู่ข้างเราพี่แทน เขาอยู่เขาอยู่ข้างเราเขาอยู่ใกล้เราเลยแต่ไม่รู้อยู่ไหนอะ
โอเคโอเค มันโดดโดด
ผมยังอยู่ที่เดิมอยู่นะผมยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ
อ่าตึกข้างๆไอ้เหี้ยเนี่ย เรียกไม่ถูกว่ะ
เฮ้ยพี่ฟังผมตรงนี้เราขึ้นไปเล่นข้างบนได้มันได้แค่ปีนบันไดพี่
ผมเราไม่หาผมเราไม่หาผมเราไม่หา
บนนี้เหรอบนนี้เหรอ
เออใช่ใช่ เนี่ยตรงเนี้ย
แล้วพี่ขึ้นจากฝั่งนี้ได้ไหม
พี่ปีนบันไดดิ
สโมกลูกด้วยวะ
นี่ไงปีนขึ้นมา
โอ้ตรงพี่แทนพี่แทนสโมกตรงนี้ลูกอ๋อขึ้นหลังโอเค
นี่นี่สมองกันแล้วสมองกันแล้ว
ผมครับผมจะปีน เห็นกูปะเนี่ย
พี่มีพี่มีตะกร้านะพี่มีตะกร้านะ
มันวิ่งเข้าบ้านขาวมาวะพี่ตา
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
โอเคสวยสวยสวย
โอเค
ช้าช้าเราใจเย็นตาเนี่ย พี่ผมโยนผมผมผมโยนตะกร้านะ
สิบคิวตาม timing อ่ะ
โอเคโอเค
มีกล่องกระสุนนะพี่เปิดกล่องกระสุนเพราะพี่ต้องรีตัดสโมก
ได้ได้ได้ มีคนยิงมาปะ
ใช่ใช่จาก back site
โอ้ยสัตว์เลย
ระวังนะจากมานะ
ดาดฟ้า back site อ่ะ
นี่มาเล่นหลังนี้ได้มาเล่นอ่าใช่
อ๋อโอเคโอเค back site back site โอเค
ใช่พี่
โอ้ยมาใส่ one shot นี่เลยเดี๋ยวผมผมวิ่งไปผมวิ่งไป
ใช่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 
โดน
ดูผมได้ผมวิ่งไปอยู่ เจ็ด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 
อ๋อโดนเรา
โอ้ยัดแม่เราตกข้างบนด้วยสัตว์เออ
เอ๊ะแปลกๆว่ะ snipe ยิงจาก back site เหรอทำไมทำไมได้ยินทำไมเห็นเหมือนกระสุนมาจากฝั่งนี้เลยวะ
นี่พี่เชื่อผมดิผมเห็น
ตกใจเลย
ตัดไฟ back site
เอางี้ผมส่องให้ผมส่องให้
เฮ้ยเงียบดิเงียบเงียบเงียบ
นี่นี่นี่
เมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนวิ่งข้างใต้นะ
มีสิบมีสิบ ผมมองรอบๆนะ เราเราเล่นมัน top top ได้อะไม่เออแล้วแอป
เฮ้ยตรงนี้ตะกร้ามีคนเงียบพี่โดน back site back site สับ
มองไม่เห็น ตรงไหนพี่ตา
เราจะเราจะลงไปเล่นข้างล่างไหมแต่ตะกร้าตะกร้าข้างบนมีคนชุบ
ผมอยากเล่น top airport ที่ผ่านนี่นี่มาผมพี่แทน
อันนึงนึงพี่หามุมยิงอยู่ back site ยิงอะดิ
เนี่ยมุมที่ผมยืนเมื่อกี้
เห็นแล้วบนหลังคาตัวนึง
นี่มันอยู่มันอยู่ top
เอาให้น้องให้ผมทีให้
อันนึงเหี้ย
เราไปแรดข้างล่างได้นะเฮียความจริงอ่ะแรดที่เดิมอ่ะห้อง
สไนด์สไนด์เล็งมาสไนด์เล็งมา เดี๋ยว
ได้
ห้อง
ฝั่งเนี้ย
ได้ได้เอาตอนนั้นตอนนั้นพี่ตาเอาดิเอาดิเอาดิ
เดิมอ่ะ
นี่ตรงนี้มีตัวนึง
เอาดิพี่ตา
วิ่งโดดไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเราเล่นข้างบนเราเสียเปรียบแน่
ได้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 
ขอตังค์หน่อยดิแมนพี่ขอตังค์หน่อย
โอ้ยสไนด์ยิง
อ่ะ ผมไม่มีกล่องก่อนแล้วนะพี่
มีฮอบินผ่านหัว
เอาบัตรพี่เดี๋ยวต้องเข้าละสี่สิบเก้าวิเท่านั้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ซื้อกล่องเกาะให้ เราซื้อยูให้อ่ะพี่พี่พี่ไปละ
มันยังอยู่บนบน top airport อยู่
เปิดเอาเอาเกาะไหมเอาเกาะเอาเกาะเลยไหมเอาเกาะเลยไหม
เอาเดี๋ยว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 
ผมมีเต็ม เอ็กต้าสองแผ่นเอ็กต้าสองแผ่นอย่าลืมเก็บนะ
อ่ะ พี่พี่จะเปิดยูนะ
มีใต้ตีนตัวหนึ่ง
โอเคมาตามตามพี่มาตามพี่มา
มาแล้วมาแล้ว ฝั่งนี้มีคนหนึ่งอะข้างล่าง ชั้นเดียวกับเราชั้นเดียวกับเราชั้นเดียวกับเรา
รีมาร์กทุกอย่างรีมาร์ก
อ่ารู้รู้รู้แป๊บนึงพี่
สองตัว
ใช่ใช่ใช่ เราแฝงหลังเขาได้ทางนี้พี่ จะเบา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 
ผมตันให้
มีอีกตัวมีอีกตัวพี่พี่โดนตันพี่โดนตัน
อย่ามาอย่ามามาข้างหลังนี้มีคนโดดร่มมีคนโดดร่มพี่เห็นแล้วแป๊บผ่านกระจกไป
ตันตันตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยมีมีโกดมีโกดมีโกดอีกตัวหนึ่ง
เอ้าพี่เข้าไป
ตรงนี้ในนี้ในนี้ในนี้เนี่ยสัตว์เออ
มันไม่ใช่ปลั๊กนี่หว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นแรดเล่นแรดเอาเอาเอาอันดับเอาอันดับ เก็บหน้ากากเก็บของพี่ไป
นี่พี่แทน เราเจ้าติดกันเลยพี่
ยังมีปืนอะไรที่มันเป็น เอส เอ็ม จี ที่ดีกว่านี้ไหมวะเฮีย
พี่แทนพี่ไม่มีสโมกอะพี่เก็บศพผมดิ
เออนี่เจอแล้ว
เออแล้วพี่เก็บเก็บกล่องพี่เก็บลูกพี่เล่นลูกซองนี่ลูกซองผมอะ
อยู่ไหนวะ
เราค่อยเก็บพี่ค่อยๆเก็บ
อันนึงเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเลยลูกซองอยู่ไหน
เออเล่นไปก่อนมาเดินเดินไปข้างหน้าหน่อยตรงประตูไอ้ปะประตูเออ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเก็บเสียงพี่เก็บเสียงเล่นแรดแรดแรดสัสสัส
พี่ พี่
โอเคโอเค
ผมมีหน้ากากทองนะพี่พี่ดูศพผมดีๆเช็คเช็คให้รอบคอบ
นี่นี่ส่งนี้พี่ส่งนี้นี่นี่นี่ นี่พี่แทนผมละ
นี่ไงได้แล้วได้
อยู่บน
บน
เก็บมาละ
หัวเราพี่
หัวเรามี
เก็บมาละเก็บมาละเก็บมาละ เมื่อกี้มันกระตุกเมื่อกี้มันกระตุกเลยไม่รู้ว่า
นิ่งจัดเลยนะพี่อย่าวิ่งนะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราต้องขยับนะพี่แทนเราต้องขยับหลบแก๊สนิดนึง
ได้
ตามแมนเลยพี่
อันอันระวังมันมองนะข้างบนเห็นผมนะ
ข้างบนใช่ ย่องย่องอย่าวิ่ง
เราเราต้องระวังแรดเหมือนกันพี่ ต้องผม safe พี่ต้องผม safe พี่ ไม่ไม่โดดมาป่ะ
ไม่ไม่ไม่โดดไม่โดดมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนหัว
โอเค พี่แทนเดี๋ยวเรากินแก๊สพี่
พี่แทนพี่แทนระระระยะระดับเดียวกับเรามีนะระดับเดียวกับเรามีนะ
ได้โอเคได้ได้
อาจจะอยู่ข้างหลัง
พี่แทนฟังผมนะเดี๋ยวรอบหน้าเรากินแก๊สยืนตรงนั้นเรากินแก๊สกันพี่
อ่า ตรงไหนวะตรงตรงเกาะใช่ไหมโอเคโอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้วดูดูวง
เออ
rotate
แมนแพนเหมือนพี่ได้ยินเสียงตรงเนี้ยไอ้ข้างหลังนะมันมีหน้าต่างกระโดดเข้ามาได้นะระวังระวัง
ตรงนี้เหรอ
เออ ระวังระวังพี่พี่บอกเลยนะ
โอเคได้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  อุ้ยเหี้ย น่ากลัวสัตว์
เฮียหนังผีปะเนี่ยไอ้สัตว์
มุมมุมผม safe อะมุมผม safe อยู่อยู่คนละมุมนะ
ย่องให้สุดเลยพี่
จัดไป
ผม พี เอ ได้ไหมผมว่าผมผมจะ พี เอ หลังจากนี้แหละ แต่กูจะโดนตัวเองเปล่าวะ โอเคไล่มัน
ไม่โดนไม่โดนตรงนี้ไม่โดนพี่เอข้างบนอ่ะไม่โดนล้านเปอร์เซ็นต์
ตายซะอีกที่อ่ะ
ระวังมาโดดลง
ไม่โดน
พี่มีมอต้านะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีคน
ใจเย็นใจเย็นพี่เอามอต้าลง
ใช่
มอต้าลองไล่โซนก่อน มันอยู่งั้นแหละ
มันยังอยู่บนหัวเรายังอยู่เลยผมพี่อีกลูกดีป่ะพี่พี่พี่
เออ
โดนโดนโดนก่อแตกก่อแตกก่อแตกโดนโดนโดน
มีมอต้าป่ะ
ก็แตกก็แตก
ผมพี่ใส่หัวเราอีกรอบนึง
ไม่มีแล้วพี่หมดแล้ว
พี่พี่เล่นเออสวยสวยพี่
อ๋อมันจุ่มแก๊สด้วยมันยอมจุ่มแก๊ส
โอ้
เฮ้ยเราได้อยู่เราได้
พี่วงไปขวาพี่
สวย สวย
พี่แทนตามผมมานะ
รอรอแป๊บกำลังตามกำลังตามกำลังตาม
ตามตามแมนไปเลยพี่ อ่า ตามไปตามไปหน้ากากแก๊สเราอยู่ได้ยาวๆเราอยู่ได้ถึงวงเลย
ต้องไปอีก พี่แทนยิงทุกคนเลยพี่มันมันตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้ทุกคนเลยยิงทุกคนเลยพี่
เออมาเลยมาเลยมาเลยมันเหลือสี่สควอตแล้ว
เอ้ที่ผม mark พี่
นั่นน่ะ
เอ้ยอีสัตว์
เอ้าตาย
ถ้าไม่ผมมีผมมี self ผมมี self ผม
ไม่หมายถึงว่ามันตาย
อ๋อโอเค ผมรอดพี่แทนยิงเลยพี่แทนยิงเลย
รอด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 นั่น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 คาร์ดอยู่พี่ สวยสวย
เสียยิงบ้าง
อุ้ยจะตายเหี้ย
ก็แตก
มันตายแล้ว วงเราพี่วงเราพี่แทนเล่นเล่นเล่นคนละมุมได้ปะมีพี่พี่แทนหามุมอื่นได้ปะ
เฮ้ยวงเป็นของเราชิวชิวใจเย็น เออพี่พี่เล่นมุมเดิมเออเนี่ยเล่นหน้าต่างเนี้ยแล้วมอง นี่โอ้โหหน้าต่างนี้ยังก๊อตพี่ซ้าย
โอ้ยผมเกือบตาย
ระวังแมนอย่าดาวอย่าดาว
เอาผมเอาผม self ผม self พี่เล่นเลยผม self ผม self
แมนยกตัวเองพี่พี่แทนหนีไป
โอ้ my god fuck you
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสามหนึ่งสามหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
มันมันเจียวติดกันพี่เจียวติดกัน
ต้องต้อง เออ ลูกตองพี่
โอ้นิดเดียวได้
สวย
สวยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สองตัว
ละแปดแปด
วู้
สามบวก
บวกแปดบวกสิบสาม
ยี่สิบเอ็ด